สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ paakie Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิป speedbuild มาอีกแล้วค่ะ รอบนี้นะคะก็ได้โจทย์มาค่ะ ถือว่านะคะกำลังคิดอะไรไม่ออกเลย เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องที่มาที่ไปนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก่อน มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเรานะคะ ตั้งแต่อยู่บ้านฟ้านะคะ สมัยที่ paakie ยัง stream อยู่ที่นู่นนะคะ ก็จะมี community คนเล่นซิมเหมือนกันนะคะ ก็คือหมูกสินนั่นเองนะคะ หมูกสินเนี่ยเขาก็มีเพจค่ะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับเกม The Sims เหมือนกันนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ active แล้วนะคะ เพราะหมูก็ต้องทำงานอะไรแบบนี้ แต่ช่วงนั้นเนี่ย paakie ก็ได้เล่นเกมกับหมูนะคะ แล้วก็เล่นเกมซิมแล้วก็ได้คุยกันเรื่องซิมนะคะก็ถูกคอนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนชุมชนเดียวกันเมาส์มอยหอยสังกันอย่างนี้นะคะ แล้วหมูเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบสร้างบ้านมากๆเลยนะคะ แล้วหมูก็ทำเพจด้วย ซึ่งเพจเนี้ยนะ paakie บอกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าหมูเขาจะไม่ได้ active แล้วเนี่ย แต่เนื้อหาในนั้นนะคะ ยังมีประโยชน์นะคะ ต่อคนหลาย ๆ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม The Sims ได้เลยนะ เพราะหมูเขาทำแบบเป็นโพสต์เป็นบทความไว้ในนั้นนะคะ ยังไง paakie จะแปะลิงก์ไว้ตรง description นะคะอวยเพื่อนนิดนึง นั่นแหละค่ะ หมูเขาก็มาเมาส์กันนะคะ ว่าตอนนี้หมูกำลังจะทำบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ยังคิดหาไอเดียสำหรับการตกแต่งภายในอยู่ ก็เลยชวนค่ะ มาทำบ้านนะคะ มาทำบ้านของหมูเองเนี่ยแหละที่กำลังจะซื้อนะคะ ก็ยินดีกับหมูด้วยนะ แล้วก็บ้านเนี้ยหมูเขาก็เลยส่งค่ะ เป็นลักษณะแบบ แปลนมาให้นะคะ อันนี้ paakie เอาขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่าอาจจะเป็นแบบนะ เป็นของโครงการอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งแปลนมาให้ดูทั้ง floor plan แล้วก็ภาพตัวบ้านนะคะคร่าวๆ โครงคร่าวๆ paakie ก็เลยแบบ หมูเขาชวนทำมานะ เราก็ต้องนะ ขยันทำหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์นะคะ ก็เลยเอามาสร้างนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้มันมีลักษณะเป็น modern มากๆเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับเราเนี่ยเรื่อง modern เราบอกตรงๆเลยนะว่าเราไม่ถนัดเลยจริงๆอ่ะแต่ว่าก็อยากจะลองสร้างดูค่ะ ก็ถือว่าแบบเพื่อนน่ะนะมาชวนให้ทำแล้วก็เต็มที่นะคะ เต็มที่อยู่แล้วนะคะ ก็ค่อยๆ แกะแปลนบ้านไปค่ะทุกคนโจทย์โดยคร่าวๆนะคะ ก็คือข้างล่างเนี่ยก็จะสามารถจอดรถได้2คันค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงใต้บันได ซึ่งแบบซิมสี่มันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าตอนนั้น paakie ก็ไม่รู้จริงๆอะนะแต่ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ แล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน3ห้องเลยค่ะ ข้างล่างเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องการกั้น partition อยู่ว่าแบบมันว่างมันกว้างเกินไปมันอะไรยังไงเดี๋ยว ให้พี่กี้ลองแบบว่าลองดีไซน์ดูอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญเหมือนกัน ก็เก็บข้อมูลมา ตอนนี้ paakie ทำโรงรถนะคะ โดยเอาพื้นใสๆจากผ้า Island Living มาเป็นหลังคาค่ะ แล้วก็นี่ใส่เสาอะไรยังไงลงไปนะคะคือจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยที่พี่กี้ทำมันใหญ่เกินไปพี่ก็ตบๆมันเข้าไปนะคะ ให้ขนาดมันแบบเล็กลง ในส่วนของรั้วนะคะ paakie เปิด debug ค่ะ เพราะว่าตามแบบเนี่ยตรงรั้วเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นเหล็กดำๆซี่ๆขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วในซิมมันไม่มีใช่ไหม paakie ก็เลยลองเปิด debug แล้วก็ลองเอามาประกอบกันดูค่ะแบบนี้นะคะแล้วมันก็ work มากๆเลยนะสำหรับแบบเป็นกำแพงสีขาวผนังสีขาวแบบนี้เป็นชิ้นๆนะคะแล้วเราก็ลองเอามันมาซ้อนกันดูค่ะ แล้วมันก็ค่อนข้างสวยงามแล้ว work แล้วก็ใกล้เคียงกับแบบทีเดียวเลยนะเราชอบแบบนี้มากๆนะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนของ debug ต่างๆเนี่ยจริงๆมันมีของแบบว่า ที่เราสามารถเอามันมาแบบสร้างเป็นสิ่งใหม่ได้นะคะแล้วมันก็ดูแตกต่างจากในเกมด้วยนะแบบของนี้มันไม่มีแล้วก็ประกอบขึ้นมาซะเลยอะไรแบบนี้นะคะก็เรียงกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะpaakie ชอบมากเลยนะเพราะว่าการวางรั้วแบบนี้นะคะมันก็จะได้พื้นที่กันพื้นที่นะคะให้มันดูแบบว่าสวยงามด้วยแล้วก็มันจะสามารถชิดขอบนะคะของ grid ของล็อตเนี่ยได้ดีด้วยเพราะว่าถ้าเป็นรั้วธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถจะติดชิดริม grid ได้นะคะ ในส่วนของการตกแต่งสวนนะคะสำหรับ paakie ยากมากเพราะว่าจริงๆ paakie ถนัดการทำ cottage ใช่ไหมเวลาใส่ต้นไม้เยอะๆให้มันเป็นพุ่มๆแบบเยอะๆดูสวยงามเนี่ยมันก็สนุกสนานเลยทีเดียวเพราะชอบแต่งสวนมากแต่รอบนี้นะคะด้วยโครงบ้านเนี่ยมีลักษณะเป็น modern เนี่ยวิธีวางต้นไม้ก็ต้องระวังนิดนึงไม่ให้มันรกเกินไปนะคะ ต้องเลือกมุมเลือกต้นไม้ที่ดูเป็น shape เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยดูเป็นเส้นคมๆหน่อยนะคะจะได้เข้ากับตัวบ้านที่ดู clean และ clear นะคะแล้วบ้านหลังเนี้ยของหมูเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสีเทานะก็จะดูเท่ๆดูสุขุมอ่ะนะคะจะใส่อะไรตกตากไม่ได้ทุกคนนะคะ paakie ก็เอาหินมาเรียงนะคะเพิ่มเติมแบบเติมเต็มในสวนนิดนึงนะคะให้เป็นทางเดินนะคะอ้อมเข้าไปนะคะในส่วนของตัวบ้านจริงๆแล้วปกติถ้าเป็นบ้านจริงๆอ่ะเราก็เดินผ่านโรงรถเนี่ยเปิดประตูรั้วแล้วเดินผ่านไปใช่ไหมแต่คราวนี้เราก็ลองสร้างเป็นทางเดินนะอ้อมจากสวนเข้าไปนะคะเอียงเข้าไปนิดนึงนะคะเอาหินมาเรียงค่ะเปิด debug ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะแล้วก็พ่น terrain นะคะเพิ่มความสมจริงกันสักนิดนึงว่าตรงไหนเป็นต้นไม้ตรงไหนเป็นสนามหญ้านะคะ move มาที่โซนข้างๆบ้านนะคะตามแปลนแล้วเนี่ยมันจะเป็นบ้านติดๆกัน4หลังเลยแล้วข้างๆเนี่ยมันจริงๆมันพื้นที่มันเหลือน้อยมากแต่เวลาเราสร้างในซิมเนี่ยพื้นที่ข้างๆตัวนี้เหลือบานเบอะเลยค่ะพี่กี้ก็เลยไปหาไอเดียว่าคิดว่าจะทำอะไรดีนะคะก็ชอบปลูกต้นไม้ปลูกอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าทำโซนปลูกกระบองเพชรแคคตัสกันดีกว่านะคะเพราะในเกมเนี่ยจริงๆมันมีต้นแบบแคคตัสน่ารักน่ารักเยอะเลยนะยิ่งมีภาคเสริม Stranger View ด้วยเนี่ยถ้าเราเปิด debug เนี่ยจะเจอต้นแคคตัสสวยๆมีดอกแบบนี้นะหลายอันเลยนะคะพี่กี้ก็เลยจัดการเลยค่ะแต่งสวนข้างๆเป็นมุมเล็กๆก็พอนะคะก็พ่นพื้นเป็นทรายไปนะคะใส่หงใส่หินกันไปเพิ่ม feeling นะคะเข้ากับตัวบ้านความเป็น modern นะก็โอเคอยู่ต้องบอกก่อนนะคะว่าโครงบ้านทั้งหมดนะคะในช่วงแรกเนี่ย paakie ก็ทำในออฟไลน์ค่ะทำหลังบ้านนั่นเองนะคะทำโครงแล้วก็ จัดสวนต่างๆนะคะด้านนอกให้เสร็จสมบูรณ์นะคะแล้วก็ไปตกแต่งภายใน stream ค่ะ คือเวลาใน stream เนี่ยเวลาตกแต่งแล้วมันก็สนุกมากๆเลยเพราะว่ามีเพื่อนๆมีท่านผู้ชมนะคอยดูแล paakie อีกแล้วนะคะหาของไม่เจอก็ได้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยไว้นะคะรวมไปถึงการเลือกสีการเลือกสไตล์ด้วยนะคะก็ช่วยได้มากเลยค่ะท่านผู้ชมคะก็ขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาขึ้น stream ทีไรก็สนุกสนุกทุกครั้งนะคะเวลาสร้างบ้าน สำหรับนะคะการตกแต่งใน stream นะคะตกแต่งภายในเนี่ยก็จะมีน้องหม่อนนะคะอยู่ทางด้านขวาล่างของจอด้วยถ้าเกะกะก็ขออภัยนะคะ paakie ลืมปิดค่ะ <laughs> ลืมไปว่าต้องอัดนะคะโอเคไม่เป็นไร ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่เข้ามาจากหน้าบ้านแล้วก็จะเจอเลยคือห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องดูทีวี ห้องรับแขกได้หมดนะคะ ตรงนี้สีนะคะของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเมื่อกี้ก็เบรกลงมาให้กลายเป็นแบบ cozy หน่อยนะคะ ดูสบายตาหน่อย ถึงแม้ว่าด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีค่อนข้างที่จะเป็น modern เข้มๆนะคะ แต่ข้างในเมื่อกี้ก็อยากให้อบอุ่นค่ะ เพราะว่าโจทย์บ้านเนี้ยหมูไม่ได้อยู่คนเดียวหรืออยู่กับแฟนนะคะเขาก็อยู่กับครอบครัวด้วย ก็อยากให้เป็นมุมนะคะที่ดูอบอุ่น นะคะ ใช้สีที่ดูเป็นสีอ่อนนะคะ สีพาสเทล สีขาวๆ สีแบบน้ำตาลด้วยมีไม้ด้วยนะคะ เอามาเบรกความเข้มความเท่กันสักนิดหนึ่งเพราะเป็นห้องที่ดูผ่อนคลายสบายใจเป็นมุมที่คนในบ้านเนี่ยก็อาจจะมานั่งเล่นกันตรงนี้นั่งคุยนั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ก็ตกแต่งค่ะข้าวของนะคะ ให้มันเป็นทางเข้าบ้านเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะวางโต๊ะวางข้าววางของอะไรแบบนี้นะคะ ย้ายกันมาที่ห้องทำงานนะคะ ตรงข้างล่างเนี่ยจริงๆแปลนเนี่ยมันจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงแต่ว่าหมูเขาบอกว่าเขาอยากได้เป็น workspace นะคะเมื่อกี้ก็ทำเป็นห้องทำงานของหมูไปเลย ฉะนั้นเนี่ยสีก็จะเป็นลักษณะ modern แล้วก็สีเข้มๆไปเลยค่ะเมื่อกี้ก็เอาชั้นหนังสือนะคะ มาวางไว้นะคะ เอามาต่อกันแล้วก็จะมีโซฟาเล็กๆ นั่งตรงนี้ด้วย ส่วนมุมคอมพิวเตอร์มุมโต๊ะทำงานตรงนี้นะคะเมื่อกี้ก็ให้ดูแบบว่า ให้ดูเป็น stream ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่แบบนั้นอ่ะตอนที่เราแบบเจอกันเจอหมูตอนที่อยู่บ้านฟ้าเนี่ย ก็หมูก็เข้า stream ด้วยสร้างบ้าน The Sims อะไรแบบนี้นะคะ คอมพิวเตอร์เลือกมาก็เลยเป็นคอมพิวเตอร์ที่ดูแบบเหมือน stream หน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ชั้นตรงนี้ก็เมื่อกี้ก็เหมือนเดิมค่ะเอาไม้บรรทัดออกมาแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมเพราะว่าสล็อต ในชั้นหนังสือเนี่ยมันแบบมันไม่มีอ่ะทุกคนวางของไม่ได้เลยนะคะเมื่อกี้ก็ใช้ ไม้บรรทัด ตามเดิมตามสไตล์พี่กี้เลยค่ะ ก็ยัดของเข้าไปนิดนึงนะคะ จะได้ดูมีชีวิตชีวาหน่อยนะคะหนังสือต้นไม้นะคะ ก็จัดกันไปนะคะ ในส่วนของผนังนะคะพี่กี้ก็เอาไม้ไม้อันนี้จากผ้า Get Famous นะคะ มาใส่ได้รับคำแนะนำนะคะ จากท่านผู้ชมว่าเอ้ยผนังมันว่างไปมันโล่งไปลองเอามาใส่สิมันจะได้เพิ่มลีลานะ แล้วก็ปรับตกแต่งด้วยโปสเตอร์ต่างๆ เข้าไปนะคะ ให้มันดูเป็นห้องทำงาน ตรงนี้ป้ากี้ก็เริ่มติดม่านนะคะ รอบๆชั้นหนึ่งค่ะ คือม่านเนี้ยพี่กี้ชอบมากเลยเพราะว่ามันเข้ากับได้หลากหลายสไตล์แล้วมันก็เพิ่มความแบบ cozy นะด้วยแบบ texture มันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียก็คือมันมองทะลุค่ะมัน bug เวลาแบบหมุนกล้องไปบางมุมเนี่ยมันทะลุค่ะ แต่ก็ยังอยากใช้มันอยู่ดีนะคะ ก็ใช้กันไปค่ะ ไม่ว่าจะ bug อะไรยังไงก็อยู่กับมันไปก่อนนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะป้ากี้ก็เลือกสีให้เป็นแบบเข้มๆสีดำไปเลยค่ะ คือว่าป้ากี้เนี่ยแก้ไขพื้นที่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ จากแปลนเพราะว่าแปลนเนี่ยระหว่างห้องเมื่อกี้นะคะ ห้องนั่งเล่นกับห้องทานอาหารตรงนี้มันไม่มีกำแพงนะคะ มันจะเป็นโล่งติดกัน แต่ด้วยสเกลบ้านเนี่ยพี่กี้ทำหลังเนี้ยมันค่อนข้างกว้างกว่าแปลนนิดนึงนะคะ ก็เลยเหลือพื้นที่เยอะมาก เลยตัดสินใจกั้นไปเลยค่ะ กั้นผนังนะคะ ระหว่างห้องนู้นกับห้องกินข้าวไปเลยนะคะแล้วก็พยายามตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมถมพื้นที่นะคะ โดยบาร์น้ำตรงนี้นะคะ เป็นมุมไว้ชงน้ำนะคะสำหรับซิมไป แล้วก็ พยายามทิ้ง space นะคะให้มันกว้างๆให้มันดูสบายๆนะคะไว้ทานข้าวเผื่อแบบมีปาร์ตี้ก็สามารถจัดที่ห้องนี้ได้นะคะก็คำนึงถึงแบบสไตล์โมเดิร์นที่มันดูclean clean clear นะคะมุมตรงนี้นะคะก็พยายามจะเลือกต้นไม้สักต้นหนึ่งนะคะเพิ่มสีเขียวเข้ามานะคะเพื่อให้ห้องดูสดชื่นขึ้นแล้วก็ภาพวาดนะคะที่ดูเป็น abstract หน่อยนะคะเพิ่มสีสันในความอยากอาหารเข้ามานะคะก็พยายามจะอย่างที่บอกอะค่ะพยายามจะวางอะไรมากนะคะโมเดิร์นต้องเลือกจริงๆ ส่วนด้านนอกห้องที่กั้นไปแล้วนะคะที่เป็นเชื่อมกับห้องนั่งเล่นเนี่ยพี่กี้ก็เอาเปียโนมาใส่เพราะว่าท่านผู้ชมบอกว่าลองหากิจกรรมมาใส่ตรงนี้สิก็นี่เลยค่ะเปียโนจากภาคGrowing Together ค่ะเป็นเปียโนอันเล็กนะคะหลังเล็กแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะคะก็น่ารักแล้วก็ดูเป็นมุมที่เอาไว้ฟังเพลงอย่างนี้ก็ได้ ย้ายกันมาอยู่ที่ห้องครัวค่ะอย่างรวดเร็วเลยนะคะห้องครัวพี่กี้ก็เลือกสีเป็นสีเข้มๆเลยค่ะแล้วก็ เป็นสีดำขาวแบบนี้ไปเลยนะคะห้องครัวก็จะเป็นห้องแบบมันก็กึ่งๆนะถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็จะสามารถทำครัวนอกบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามุมนี้พี่กี้ก็ทำเป็นห้องครัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็ยังใช้โทนสีเข้มเพื่อให้เข้ากับตัวบ้านอยู่นะคะ ก็มีมุมเล็กๆตรงนี้ <laughs> สำหรับนั่งพักเวลาทำกับข้าวอุ้ยเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยก็มาวางตรงนี้นะคะเวลาวางก็ต้องระวังมากเลยไม่ให้มันรกทุกคนเพราะว่าแบบพี่กี้แบบทำครัว cottage ทำบ้านปะกุงปะกิงอ่ะใส่ของเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาทำบ้านโมเดิร์นเนี่ยจะต้องแบบเลือกของจริงๆนะไม่ว่าจะทำห้องครัวหรือห้องอะไรก็ตามอ่ะอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่พี่กี้ก็ได้เรียนรู้เหมือนกันนะทำห้องข้างล่างเสร็จแล้วค่ะก็ย้ายมาที่ห้องนอนด้านบนห้องนอนเยอะมากค่ะข้างบนคือ3ห้องนะคะมาเริ่มกันที่ห้องแรกคือ Master Bedroom ตรงนี้ค่ะ Master Bedroom ตรงนี้ก็จะมีทั้งห้องน้ำแล้วก็โซนแบบว่าหลืบเข้าไปแบบนี้ด้วยนะอันนี้พี่กี้ก็พยายามที่จะเป็นห้องที่ สามารถนั่งเล่นทำคอมทำงานนิดๆหน่อยๆตรงนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็หลักๆเนี่ยมันก็เอาไว้นอนนั่นแหละนะคะมุมตรงนี้ก็จะใส่ของจุกจิกจุกจิกเข้าไปนะคะเหมือนค่อยๆนั่งทำคอมก่อนนอนอะไรเงี้ยเคลียร์งานก่อนนอน ตรงปลายเตียงเนี่ยพี่กี้ก็ใส่นะคะเป็นแบบว่าทีวีอันใหญ่ๆเข้ามาเลยด้วยความที่ห้องมันใหญ่มากจริงๆอ่ะpaakie แบบกะสเกลอาจจะดูใหญ่มากแต่เวลาแบบถ้าทิ้ง space เยอะๆมันก็จะมีความแบบโล่งๆโปร่งสบายก็โอเคเหมือนกันนะคะตรงนี้พี่กี้ก็ใช้ stack จาก Dream Home ค่ะเข้ามาวางไว้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นทีวีปลายเตียงไปเลยค่ะคือใหญ่เบิ้มใหญ่จริงๆนะคะก็จุใจกันไปเลยดูหนังก่อนนอนอะไรเงี้ยตรงห้อง Master Bedroom นะคะแล้วก็ใส่โซฟานะคะไปตรงนี้ด้วยนะคะเอาไว้นั่งดูนะคะจะนอนดูก็ได้จะนั่งดูปลายเตียงก็ได้นะคะแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของพรมเข้ามานะให้มาเบรกสีสักนิดนึงนะคะก็จะมีทั้งสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นห้องนอนเนอะเบรกหน่อยเบรกหน่อยนะคะ ทำไปทำมานะคะห้องนี้ก็เป็นห้องที่ดูแบบนอนสบายอะทำไปก็อยากนอนเลยนะคะ <laughs> เพราะมันดูโปร่งแล้วก็สีก็น่านอนมากๆเลยติดม่านค่ะม่านนี้ก็ใช้ทั้งบ้านเลยค่ะคือpaakieชอบมากๆมันเข้าเนาะมันทำให้ห้องดู soft ลงอะไรแบบนี้ด้วยก็จะใช้บ่อยจริงๆนะคะแล้วมันมีคานด้วยเนาะ ย้ายมาที่มุมนี้ค่ะ ซอกตรงนี้พี่กี้ตั้งใจทำเป็น walk-in closet นะคะ ซึ่งการใช้ กล่องของ Dream Home อันเนี้ยนะคะ คือบางคนก็เจอปัญหาค่ะ บางคนก็ไม่เจอนะ ปัญหานั้นนะคะก็คือ เวลาที่เราแบบวางเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเราออกเกมไปออกไปหน้า neighborhood อะไรแบบเนี้ย กลับเข้ามาอีกทีนึงอ่ะ กล่องมันหายค่ะ ชั้นที่เราวางไว้ทั้งหมดอ่ะมันเกิดหายของที่เราวางไว้แล้วอ่ะหายเงี้ยแล้วเราไม่ได้ save เนี่ยก็จะแบบ ทำไปแล้วทั้งชั่วโมงตั้ง 2-3 ชั่วโมงแล้วแบบว่ามันหายไปนะคะพี่กี้ก็เกิดปัญหานั้นเหมือนกัน ก็เลยไปหาคำตอบมานะคะ แล้วก็ได้คำตอบแล้วก็การแก้ไขในเบื้องต้นก่อนที่ทางทีมงานซิมเนี่ยจะแก้นะคะ แล้วคือปัญหาเนี่ย stack แต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ คือหายไม่เหมือนกันน่ะ ฉะนั้นนะคะ วิธีแก้ปัญหาเนี่ยพี่กี้อ่ะบอกไว้ตรงนี้เลยคลิปนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราทำห้องเสร็จแล้วอ่ะที่เราวางแบบชั้น stack ติดทั้งหมดแล้วเนี่ยให้เรา save ห้องค่ะ เก็บไปในแกลเลอรี่ใน library ของเราก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราให้เราเช็คค่ะโดยการออกไปที่ neighborhood แล้วกลับเข้ามา ถ้าของหายนะคะ ให้ทำการทุบห้องนั้นทิ้ง แล้วเอาห้องที่เรา save มาวาง แล้วมันจะไม่เป็นอีกเลยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือทดลองแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้งานแก้ขัดอย่างนี้ได้ไปก่อนนะคะ ถ้าใครประสบกับปัญหานี้ก็ลองแก้ปัญหานี้ตามนะตามที่พี่กี้บอกดูนะคะ เพราะว่าพี่กี้ทดลองแล้ว work จริง ๆ แต่ในส่วนที่แบบว่าถ้าท่านผู้ชมอ่ะโหลดบ้านไปแล้วมันหายขึ้นมานี้ก็ คือตอนโหลดไปตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่หายนะคะ แต่ถ้าเล่นแบบ gameplay ไปแล้วแล้วมันเกิดหายเนี่ยยังไงก็ลองใช้วิธีแก้ปัญหานะคะ การ save ห้องแบบนี้ดูนะคะ รับรองค่ะรับรองอันนี้ confirm แล้วนะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็มีความใหญ่โตมโหระทึกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็เลือกสีเทาเข้ามาเลยห้องนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom เหมือนห้องของเจ้าของบ้านนะคะ ห้องของหมูอะไรแบบนี้นะคะ อยู่กับคนรักของเขานะคะ ก็เลือกเป็นโทนสีเข้มไปเลยนะคะดุๆไปเลย พอทำห้องนะคะ Master Bedroom เรียบร้อยแล้วก็โยกมาทำห้องนอนที่2ค่ะ ห้องนอนที่2เนี่ยก็พี่กี้ก็คิดว่านะคะเป็นห้องของผู้ใหญ่นะคะ ที่จะไปอยู่ห้องนี้พี่กี้ก็มีหลืบตรงนี้นะคะ เพราะว่าห้องน้ำมาจริง ๆ แล้วในแปลนนะคะ มันจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของค่ะ หมูเขาก็บอกไอเดียไว้คร่าวๆนะว่าแบบเขาอาจจะทุบนะคะ ไม่รู้จะแบ่งโซนยังไงพี่กี้ก็เลยทำห้องน้ำแบบทุบเข้ามาเป็นหลืบนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำเป็น walk-in closet เล็กๆสำหรับห้องนอนที่ 2 ตรงนี้นะคะพี่กี้ก็ใช้ cabinet นะคะ ผสมกับ stack นะคะ ที่ห้อยเสื้อผ้าของภาพ Dream Home นะคะ เข้ามาแล้วก็ทำเอาตู้มาวางอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นห้อง walk-in closet ที่น่ารักนะ เป็นหลืบๆเล็ก ๆนะคะ ก็ใช้งานได้ดีเมื่อกี้ก็พยายามจะวางของน้อยๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่กระจกเข้าไปประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็เป็นโทนสีน้ำตาลเข้มขึ้นมานิดนึงสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นดูเป็นผู้ใหญ่อยู่ เตียงนะคะเมื่อกี้ก็เลือกเป็นสีเข้มขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินค่ะกะว่าห้องนี้จะเล่นเล่นเป็นสีไม้นะคะ เป็นสีไม้เข้มกับสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ โต๊ะแต่งหน้าเข้าไปนะคะ เหมือนคุณแม่คุณพ่ออยู่อะไรแบบนี้นะคะสำหรับห้องนี้ก็วางของกระจุกกระจิกสำหรับนะคะการแต่งหน้าของผู้หญิงเข้าไปนะคะ นี่ก็สนุกมากเลย เวลาได้วางของนี่ก็จะมีความสุขนะคะ แต่ว่าเวลา modern ก็อย่าวางมากค่ะรกค่ะ paakie นะคะ คอยท่องกับตัวเองไว้ อย่าวางของเยอะอย่าวางของเยอะ นะคะ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับการแต่งสไตล์นี้มาก ๆเลยนะ เพราะจริงๆแล้ว paakie ก็มีความแบบอยากจะฝึกฝนตัวเองสำหรับในการทำแบบว่าบ้าน modern ด้วยนะ อันนี้นะคะที่บอกว่ากั้นห้องนะคะ ในส่วนของตรงกลางออกมาเป็นห้องน้ำแบบนี้นะคะเราก็จะได้หลืบตรงนี้เพิ่มเติมมานะคะหลืบตรงนี้paakie ก็ใส่เป็นอ่างล้างมือค่ะ เอาเคาน์เตอร์มาวางนะคะ ก็เลือกสีก็ยังจะเป็นสีเข้มอยู่ค่ะห้องนี้ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นสีเทาแบบ modern เท่าห้องmaster bedroom นะคะ แต่ว่าพี่กี้ก็เลือกเป็นแบบกระเบื้องที่มันเป็นสีดำสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นห้องน้ำนะคะ ที่แบบเดินบันไดแล้วเจอเลยนะคะpaakie ก็ตกแต่งนะคะแพ็คใหม่นี้ก็สำหรับแพ็ค kit ทั้งหลายนะคะ ก็เอามาใส่เนี่ยก็เติมเต็มนะสำหรับข้าวของกระจุกกระจิกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็แนะนำนะแนะนำนะใครที่ยังไม่ได้ตำสำหรับแพ็ค kit ที่เป็นข้าวของน่ารักน่ารัก everyday kit อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะเป็นแบบ bathroom kit อะไรแบบเนี้ยเราว่าเวลาเอามาตกแต่งในบ้านนะมันค่อนข้างแบบน่ารักนะคะ ก่อนที่เราจะย้ายไปทำห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ของบ้านหลังนี้ ถือโอกาสนี้ขอบคุณหมูกสินค่ะที่ชักชวนพี่กี้มาทำ challenge นี้นะคะ ก็ได้ฝึกปรือฝีมือ ฝึกปรือสไตล์นะคะ ที่พี่กี้ไม่ค่อยถนัดแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ แล้วก็ขออวยพรด้วยนะคะ ให้มีความสุขกับบ้านหลังใหม่นะคะ บ้านสวยมากๆนะคะ มาถึงห้องนอนห้องสุดท้ายค่ะ เป็นห้องนอนห้องที่3นะคะ ก็จะเล็กๆหน่อยโทนสีที่เลือกนะคะ ก็จะเป็นสีสว่างๆไปเลยนะคะ เน้นความสบาย cozy นะคะ อาจจะเป็นห้องนอนแขกก็ได้ หรือว่าห้องนอนสมาชิกคนอื่นๆในบ้านก็ได้นะคะ และถ้าหากใครสนใจบ้านหลังนี้สามารถโหลดมาดูโหลดมาเล่นได้ที่แกลเลอรี่ของ paakie ID แกลเลอรี่อยู่ใน description ค่ะ แล้วก็ถ้าหากใครนะคะ อยากพูดคุยแนะนำนะคะ ติชมเนี่ยก็เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ paakie รออ่านอยู่นะคะ ทุกคลิปเลย เป็นกำลังใจ paakie ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับบ้านหลังนี้มากๆนะ
Pint. Oh, say, whoa. Oh. <laughs> Burma, Burma, Burma. Whoa.
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของ paakie มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ